อดอยากถึงขั้นนี้เลยค่ะ คนเขมรสารภาพต้นตอแพร่หวัดนกเพราะกินซากไก่ ชาวบ้านอัดคลิปร้องไห้ ชีวิตตอนนี้เหมือนขอทานหลังโดนไล่พ้นชายแดนสระแก้ว ฝันร้ายของเขมรยังไม่ผ่านพ้นไปหลังจากกระทรวงสาธารณสุขกัมพูชารายงานว่าพบผู้ป่วยไข้หวัดนก เอช ไฟว์ เอ็น วัน ในจังหวัดกำปอดจำนวนหนึ่งราย โดยรักษาหายดีแล้ว เป็นชายอายุ สามสิบ ปี อาศัยอยู่ในอำเภอตึกโชจังหวัดกำปอด โดยมีอาการไข้ไอและปวดท้อง หลังจากได้รับการดูแลอย่างดีจากทีมแพทย์ ผู้ป่วยก็หายดีและกลับบ้านเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะจากการตรวจสอบนะคะก็พบว่ามีไก่ตายอยู่ในบ้านของผู้ป่วย และล่าสุดคนเขมรรายนี้ได้สารภาพว่านำไก่ที่ตายผิดธรรมชาติมาประกอบอาหาร และหลังจากนั้นสามวันต่อมาก็มีอาการป่วยทันทีค่ะ โดยการดำรงชีวิตของประชากรเขมรทำให้ถูกจับตามองเรื่องสุขอนามัย ทั้งความสะอาดความอดอยาก ชาวบ้านทหารต้องรอของแจกจากรัฐบาล ซึ่งบางครั้งก็รอไม่ไหว ก็จะนำเอาสัตว์ปีกที่ตายมากินประทังชีวิตไปก่อนยิ่งเสี่ยงติดเชื้อในวงกว้าง บวกกับตอนนี้ค่ะ เขมรขาดแคลนน้ำ ทั้งน้ำกินน้ำใช้ ชาวบ้านพากันหาแหล่งน้ำธรรมชาติมากินก็ยิ่งอันตราย แต่รัฐบาลยังไม่เคลื่อนไหวช่วยเหลือ เนื่องจากในเวลานี้ฮุนมาเนตเดินสายฟ้องสื่อทั่วโลก ว่าไทยยึดบ้านหนองจาน ที่ควรจะเป็นที่ของเขมรไป ทำให้ชาวบ้านก็ตีโพยตีพาย เชื่อตามที่ผู้นำไปโกหกต่อทั่วโลกด้วย และความย่ำแย่ในประเทศตอนนี้ถือว่าหนัก เพราะมีสาวเขมรอัดคลิปร้องไห้คร่ำครวญบอกว่าจากที่เคยมีชีวิตสุขสบายที่เมืองไทย หลังจากกลับกัมพูชาตามการกดดันของรัฐบาลเขมร เธอก็ไม่เคยมีงานทำ มีหนำซ้ำต้องกลายเป็นผู้อพยพอีกต่างหาก เพราะว่าอาศัยอยู่ที่บ้านจกเจยหรือบ้านหนองจาน มีสภาพเหมือนขอทานต้องขออาหารบริจาคกินสามมื้อค่ะ ด้านความเคลื่อนไหวของไทยนะคะ ทางด้านของพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประภัสเสนาธิการทหารบก ให้สัมภาษณ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าเรียบร้อยดีแต่ก็ต้องเฝ้าระวังในทุกพื้นที่อยู่แล้ว และใช้เครื่องมือที่มีอยู่เฝ้าระวังพื้นที่ทั้งเครื่องมือและบุคลากร ซึ่งในขณะนี้ยังไม่ลดความพร้อมในการดำเนินการ จึงคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนกรณีของพลเอกฮุนมาเนต นายกของกัมพูชา ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศกล่าวหาไทยรุกล้ำแดนกัมพูชา จะเป็นการวิยุสถานการณ์หรือไม่ โดยพลเอกชัยพฤกษ์เผยว่ากระทรวงการต่างประเทศก็จะตอบโต้ตามกระบวนการ จึงไม่ต้องกังวล เมื่อเขาต่อสู้ทางการทูต เราก็ต้องต่อสู้ทางการทูต แต่ในทางการทหารเราก็ดูแลอย่างเต็มที่ เมื่อถามว่าที่นั่งคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีสั่งการเรื่องใดเป็นพิเศษหรือไม่ พลเอกชัยพฤกษ์ตอบว่า นายกรัฐมนตรีขอให้กอรมน ดูแลงานพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มากขึ้น โดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะรองผอรมน และตนก็จะลงพื้นที่มากขึ้น เพื่อดูแลพื้นที่ พยายามแก้สถานการณ์ก่อเหตุรุนแรงให้ลดลงค่ะ